สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาฟังนิทานกันนะคะ เกี่ยวกับโควิด เป็นสถานการณ์ที่เรากำลังเจออยู่ตอนนี้ใช่ไหมลูกทำให้เด็กๆมาโรงเรียนไม่ได้ เดี๋ยวเรามาฟังนิทานกันนะคะ นิทานเรื่องลูกลิงเข้าใจโควิดละนะ เรื่องตุ๊บปอง ภาพนารุ ลูกลิงหน้าจ๋อย นั่งจ๋องไม่เล่นไม่ร้องไม่จิไม่จ๊ะ เบื่อเบื่อต้องใส่หน้ากาก ลำบากลำบาก อุ๊ยคันด้วยอ่ะ เห็นไหมคะ ลูกลิงก็ใส่แมสเหมือนเด็กๆเลย ทำไมต้องล้างมือบ่อย ไม่เลอะสักหน่อยไม่ล้างได้มะ ทำไมต้องห่างกันด้วย ก็ไม่ได้ป่วยใกล้กันได้ปะ แม่ลิงทำความเข้าใจ โควิดติดง่ายถึงตายเชียวนะ ไวรัสระบาดทั่วทิศและเสียชีวิตหลายรายแล้วล่ะ ติดทางน้ำมูกน้ำลาย หน้ากากปิดไว้กันได้นะจ๊ะ เห็นไหมคะ ลูกลิงก็ล้างมือเหมือนเด็กๆเลย เหมือนคลิปวิดีโอก่อนหน้านั้น ที่ต้องล้างมือบ่อยๆ เพราะมือน้อยๆ ใช้จับใช่ปะ จับเจอเชื้อราแย่แน่ ต้องแยกจากแม่หลายวันเชียวนะ ที่ต้องห่างหน่อยถอยนิด ป้องกันโควิดติดกันไงล่ะ อาหารต้องกินร้อนๆ แยกจานแยกช้อนแยกแก้วกันนะ ลูกลิงฟังไปคิดไป ชูหางหัวส่าย เจี๊ยกจี้เจี๊ยกจ้า รีบคว้าหน้ากากมาใส่ ลูกลิงเข้าใจโควิดละนะ โอมเพียงขอให้โรคร้าย หายไปไวๆจะได้เท่งปะ จบแล้วค่ะ เด็กๆคะนิทานเรื่องนี้ เขาบอกใช่ไหมคะ ว่าตอนนี้มีโควิดทำให้เราต้องใส่แมสใส่หน้ากากอนามัยหน้ากากผ้า ล้างมือบ่อยๆ กินร้อนช้อนกลางห่างกัน เพื่อป้องกันไม่ให้เราติดโควิดใช่ไหมคะ โอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบาย เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ